Check one two. ในหนังที่มีฉากปล้นเราอาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างนะครับ ที่มันจะมีสีระเบิดใส่เงินเพื่อให้เงินนั้นมีตำหนิ แล้วถ้าเราเอาเงินที่มีตำหนิไปใช้ที่ไหน เขาก็จะรู้ทันทีนะครับว่าเงินนี้คือเงินที่ปล้นมา มันจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับที่จะระเบิดสีออกมาเวลาเงินโดนขโมย อุปกรณ์ชิ้นนี้มีชื่อเรียกว่า Dye pack นะครับเขาจะคว้านเงินปึกหนึ่งครับแล้วใส่มันไว้ข้างใน แล้วก็เอาเงินมาปิดไว้ให้มันดูเนียนๆ กลไกข้างในของมันจะมีเซ็นเซอร์ที่ทำให้เงินที่มี Dye pack นั้นระเบิดสีออกมา เมื่อเงินนี้อยู่ห่างจากธนาคารหรือพนักงานมากเกินไปนะครับ มันจะนับเวลาถอยหลังตั้งแต่ 10 วินาทีจนถึง 30 วินาทีนะครับ แล้วค่อยระเบิดสีออกมา และสีของมันจะเป็นสีที่มีความเฉพาะตัว ทีมงานเขาสามารถระบุได้เลยนะครับว่าสีแบบนี้เป็นสีของ Dye pack แน่นอน เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด และสีนี้เป็นสีที่ผสมขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อให้มันล้างออกยาก และเมื่อสีนี้ติดตัวเรา มันอาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์ หรืออาจจะเป็นเดือน กว่าที่สีมันจะหลุดหายไป และต่อให้มองด้วยตาเปล่าบางทีอาจจะนึกว่าสีได้หายไปแล้ว แต่มันยังมีสีอีกชั้นหนึ่งนะครับที่ต้องตรวจด้วยแสง UV เท่านั้นถึงจะมองเห็น แล้วมันจะยังอยู่บนตัวเราไปอีก 2-3 อาทิตย์ และสีที่ระเบิดออกมานั้นมันจะดูคล้ายกับระเบิดแก๊สน้ำตานะครับ มันจะมีควันสีลอยออกมาทำให้จังหวะที่โจรกำลังหลบหนีนั้นเป็นที่สังเกตได้ง่ายมากขึ้น แล้ววิธีใช้งานก็คือพนักงานธนาคารเขาจะมีเงิน Dye pack นี้อยู่ในลิ้นชักเงินสดนะครับ แต่จะวางไว้ในตำแหน่งเฉพาะนะครับ จะได้ไม่ปนกับเงินจริง และสมมุติว่าโดนปล้น พนักงานก็จะส่งทั้งเงินจริง และก็เงิน Dye pack ให้กับโจรไปเลย แล้วพอโจรออกนอกธนาคารไปก็เรียบร้อยนะครับ สีมันก็จะระเบิดออกมา แล้วมันก็ทำความร้อนประมาณ 200 องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือถ้าใส่ในกระเป๋ากางเกงก็ต้องโยนเงินทิ้ง หรือโจรบางคนก็โยนทิ้งมันทั้งกระเป๋าไปเลย